เอา เจออ้อยด่วนอีกแล้วครับ จัดทรงแล้วนี่ ไล่เกียร์ขึ้นมาเลยครับ หนึ่งพิเศษหรือเปล่า เดินช้าๆเรียบๆมาเลยเนาะ หมากมาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ พาท่านผู้ชมมาชมรถดันเขาครับ รถบรรทุกอ้อยดันเขาพี่น้อง โอ้ เดินนิ่มมากครับ เดินนิ่มมากเนาะ ค่ายนี้นี่เจอรอบสองแล้วครับ รอบสองเนาะ <laughs> เสียงเครื่องนี่เดินนิ่มมากครับ ยังนิ่มอยู่เนาะ ใส่ไม่สูงใส่ไม่เยอะครับ ตามกฎกติกาเนาะ 3 เมตร 80 ครับ กับ Hino FM1A ครับ 344 แรงม้าเนาะตัวนี้ สายสุดครับ ชิดขอบ barrier เลยเนาะ เพื่อจะให้รถนี่ได้มีกำลังส่งได้เยอะ <laughs> โอ้ ขอบคุณเสียงทักทายครับ โอ้ สายอ้อยสวยมากครับ สายอ้อยนี่เลี้ยงอ้อยดีเนาะ ท้ายก็ไม่ยื่นครับ ท้ายนี่ก็ประมาณเมตรนิดๆครับ เมตร 20 เนาะ ได้อยู่ครับ ก็ขี่ง่ายขายคล่องครับแบบนี้ ขึ้นง่ายขายคล่องแน่นอนครับ ขึ้นสบายๆ เสียงเครื่องนี่นิ่มๆไปเลยครับ น่าจะหนึ่งครับ น่าจะหนึ่ง กับเนินแรกครับ ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เสียงเครื่องนี่ไม่ตึงเท่าไหร่แต่ขึ้นแบบสบายๆอยู่เนาะ ไปชมโค้งตัวยูกันครับ โค้งที่ถือว่าเด็ดที่สุดเนาะ ตรงนั้น หน้าแล้งครับ อากาศร้อนเนาะ ต้นไม้นี่ก็เหลืองหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปชมโค้งหน้าครับ มาแล้วครับ เนินที่สอง โค้งตัวยูเนาะ เนินตัวยู เนินนี้นี่ถือว่าเด็ดครับ รอบเครื่องนี่เรื่อยๆอยู่ครับ ยังไม่ตึงเท่าไหร่เนาะ ดูว่าจะยัดไหม ไม่น่าจะยัดครับ น่าจะรอบนี้รอบเดียวเลยครับ อู้หยุดยัดอยู่ครับ ว่าไงลูกพี่ปึ๊บปึ๊บไม่ <laughs> เอาแล้วครับยัดแล้ว มีรถลงมาด้วยครับ มีรถผมต้อง กวักมือบอกด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้รถเสียจังหวะเนาะ ก็เป็นผลดีไปครับ <laughs> มาถ่ายคลิปแล้วก็บอกรถด้วยครับ เหลี่ยมนี้นี่ต้องขวาอย่างเดียวครับ ถ้างั้นนี่ขึ้นไม่ไหวเนาะ กำลังอาจจะหายได้ครับ เอียงเยอะด้วยครับด้านซ้ายเนาะ ฮิโน่ FM1A ครับ344แรงม้าครับ ตรงนี้นี่รอบเครื่องนี่ตึงครับตึงครับรอบเครื่องเนาะ โอ้ยขนาดว่าใส่ไม่เยอะนี่ก็ดูใหญ่ยาวเหมือนกันครับ นี่เนาะตรงนี้จะชันมากครับ โค้งตัวยูครับโค้งตัวยู ตีกลับมาแล้ว พอ ถึงตรงนี้นี่เส้นตรงนี่ เข้าซ้ายได้ครับเข้าซ้ายได้แล้วเนาะนี่ เข้าซ้ายได้แล้วครับ สุดจัดอยู่แล้วครับที่นี่ วัยรุ่นหนองบัวแดงเขารู้กันครับ อ้อยด่วนหนองบัวแดงเนาะ <laughs> อุ้ยแรงเหลือเกินครับ บอกให้มาใส่แซงได้เลย รถบรรทุกอ้อยนี่สังเกตไฟท้ายดีๆครับ ถ้าซ้ายแสดงว่าแซงได้ครับขวานี่อย่าแซงนะครับ เอาเดี๋ยวดูอีกเนินต่อไปครับไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆช็อตหลายๆมุมครับ เดี๋ยววันนี้นี่จัดให้ดูหลายๆช็อตหลายๆมุมเนาะ ตรงนั้นนี่ก็เนินใช้ได้ครับ จุดชมวิวเนาะ เนินจุดชมวิวเนินแรกครับ เดี๋ยววันนี้ให้ชมเนินผาเกิ้งครับตรง จุดชมวิวผาเกิ้งจริงๆเนาะ โอ้รอบนี้นี่เสียงเครื่องตึงมาเลยครับโอ้สับครับยัดเนาะปึ๊บ ฮึบ โอ้ มีกระดกนิดนึงครับแหม คล่องครับฝีมือเนาะถือว่าฝีมือครับ น่าจะเป็น หนึ่งธรรมดาหรือเปล่า แล้วก็จะมายัดอีกทีนี่ ตรงเนินจุดชมวิวผาเกิ้งเนาะ วันนี้นี่รถเยอะด้วยครับ วันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดรถเยอะครับ โอ้ ยอมใจกับคนขับ ยอมใจโชเฟอร์เนาะ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เจอกันรอบสองครับ เจอกันรอบสอง อ้อยนี่ใส่สวยมากครับ ใส่ดีมากเนาะ เรียงดี เรียงได้สวยมากครับเนาะ นี่ครับ จุดที่ว่าเป็นผาเกิ้งเนาะ เอา หยุดยัดแล้วครับ หยุดยัดตรงผาพอดีเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่าผาเกิ้งเนาะ วัดผาเกิ้งครับ นี่จะเป็นวัดครับ ต้องหยุดยัดตรงนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าหนึ่งพิเศษหรือเปล่า หรือว่าหนึ่งธรรมดา แต่มันช้าเนาะ ถ้าช้าอย่างนี้ผมว่าพิเศษหรือเปล่าเนาะ <laughs> มาแล้วครับ โค้งตัวงู เดินนิ่มๆ ขึ้นมาเลยครับ เดินนิ่มๆ เรียบๆ เนาะ ดูความร้อนด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ครับ แห้งหมดแล้วเนาะ ต้นไม้นี่แห้งไปหมดแล้วครับ อากาศร้อนครับ ลำนี้นี่ขึ้นช่วงบ่ายๆ ครับ เร่งมากก็ไม่ดีครับ <laughs> เอารอบเครื่องไว้ครับ น่าจะอยู่ราวๆ 1,300 เนาะ ประมาณนี้ ถึง 1,500 หรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะประมาณ 1,300 หรือ 1,500 นะ โอ้ หัวสั่นมาเหมือนกันครับตรงนี้ <laughs> อุ้ย หัวสั่นครับ ตรงนี้มันจังหวะชันพอดีครับ โอ้ย ระดับป๋าครับ โอ้ย เด็ดจริงครับป๋าเนาะ <laughs> กระจกนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับ มองเนาะ โชเฟอร์นี่พิถีพิถันมากครับ เรื่องการขับรถเนาะ เส้นนี้ ยอมรับฝีมือด้วยครับ มองกระจกนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดเนาะ เหลี่ยมนี้นี่เข้าซ้ายสุดครับ ซ้ายสุดเลยเนาะ เสียงเครื่องรถนี่ยังเดินนิ่งๆ อยู่ครับ อ้อยนี่ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ครับ ลูกสามคันรวมครับ แม่เดินนิ่งนิ่งสบายสบายเลยเนาะ มาตรฐานจริง ๆ ครับ ยอมใจคนขับครับ ยอมใจ ผมไม่กล้าขับขึ้นครับ <laughs> กลัวครับกลัว <laughs> เอาอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ กว่าจะได้เจอแต่ละคลิปเนาะรถบรรทุกอ้อยดันเขา มาครับเนินสุดท้ายครับ โอ้เสียงรอบเครื่องนี่ จัดมาตลอดเลยเนาะ เนินสุดท้ายนี่ก็เอาเรื่องครับ เรียกได้ว่าชันเนาะ ก่อนจะเป็นขาลงครับเนินนี้ อู้เร่งแล้วครับ เอ้ากระบะก็เร่งครับ <laughs> โอ้พี่ใหญ่ลงมาครับ มีพี่ใหญ่ลงมาด้วยเนาะ ว้าว วัยรุ่นสายด่วนครับวัยรุ่นสายด่วน ว้าว เสียงเบรกครับ โอ้ยทางแคบด้วยครับตรงนี้ เอาหัวสั่นไปเลยพี่ <laughs> โอ้ยฟังเสียงรอบเครื่องครับโอ้ยหัวนี่สั่นไปเลยครับ ความร้อนไม่ขึ้นนี่ก็โอเคครับ <laughs> โอ้สายอ้อยนี่สวยมากครับสายอ้อยสวยเนาะเลี้ยงอ้อยสวยมากครับ ขี่ดีขี่สบายครับแบบนี้ เนินสุดท้ายนี่เอาเรื่องครับนี่ ยังไม่ถึงจุดสุดสูงสุดอีกเนาะ <laughs> โอ้ยไอความร้อนท่อไอเสียนี่ออกมา เป็นไอเป็นไอเลยครับ เอาไปง่ายขายคล่องครับลูกพี่เดินทางปลอดภัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ